รูปก่อนแป๊บนึงสวยสวยอย่างเงี้ย
เออถ่ายรูปก่อน ยังไม่ต้องไปอุ้มออกลองปล่อยเอาแล้วมันนั่นก็สวยอ่ะ
ไอโมไม่ประคองมันก็ให้ประคอง
เออ
เมื่อกี้มันเรียกไงแอะ
เออ ไอโมไม่ประคองมันให้
อ๋อ
เออ
ประคอง
อ๋อ
เอออ่า
อ่าถ่ายรูปก่อน
เออจับจับ
มากเหลือเกินนะมึงกระกระป๋องเอาออกไปโม โม เอาป๋องไปใส่เข่งนะไม่งั้นเดี๋ยวเดินสะดุด
ตลกว่ะมิมี่
โอ้ยก็คึกตั้งเมื่อวานแล้ว
เหรอเอาพี่โมมามามาฮึบเริ่มเหมือนแบบแขนเริ่มหมดแรงแล้วน่ะ
เออเริ่มแล้ว
เริ่มเหนื่อยแล้ว
เออเออเริ่มจับหลุดแล้ว
เออ
เอาขาแย่มา ขาแย่ หนูไม่ต้องจับขามันหรอก เอาขาแย่มา
มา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 
เออขาแย่มาอ่าต้องบอกอ่าอ่าชักงงละชักชักแย่ขาไม่ถูกละ
เอ้ ย
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยละ
เหนื่อยอะน้องเหนื่อย
ชักแย่ขาไม่ถูกละ
อีกไหม พี่โมเหนื่อยยัง พี่โมตัวยาวกว่ากว่าสไลเดอร์ละ
อืม